ไม่โทนผิวยูสว่างมากไงเห็นไหม
เนี่ยรีบมันอันเดียว
รีบิผู้ชายปกติ
ชอบเห็นชอบน้องเห็นคลิปน้องเต้นกับแดดกับชอปเปอร์อ๋อแมทธิวใช่ไหม
อ๋อขอบคุณค่ะ
ที่มันอันเดียวเฮ้ยแมทอันนี้มันเรียกว่าอะไรอ่ะ
สามชั้นทอด
สามชั้นหรอ
น้ำตาลหรือเปล่า ตาดาระวังหัว
แท็บหนึ่งแท็บหนึ่ง สามอ่ะ แบบนั้นอยากให้ เอฟ ซี ดูอ่ะนี่ สามชั้นจึ้งๆทุกคนอันนี้เป็นร้านประจำโกกินะคะเป็นร้านโปรดเลยแต่ไม่บอกชื่อร้านแต่จะบอกพิกัดว่าอยู่เซ็นทรัลขอนแก่นชั้น จี อุ้ยใครอยู่แถวนี้อย่าเพิ่งมานะขอเวลากินข้าวก่อน แอบ
ว้าว
มึงทำตัวเหมือนเป็นดารา ยำมาม่ากุ้งสดแม่เอ้ยกุ้งสุก
ว้าย
ทุกคนอยากเปิดร้านยำ มากินบ่อยจนอยากขอสูตรเขาแล้วเนี่ย โอ้โห
ต้องถามถามหน่อยว่าถ้าเกิดว่าต้องลงคะแนนเสียงว่าถ้าเกิดว่าวันวันหนึ่ง
คนสวยทำนี้ก็สวย
วันหนึ่งทำร้านยำจะมีคนจะมีคนทานไหม
มันมันไม่มีฟิลเตอร์อ่ะ อาจจะเป็นในส่วนของ ต้องชิมกันเองก่อน
อ่า
กับ
หมายถึงว่าเอฟซีจะอยากจะอยากให้เปิดไหมอะไรเงี้ยลองถามมันไหม
คนในร้าน แต่จริงๆ แต่จริงๆนะนั่งคุยกันกับพี่บิ๊กว่าจะทำร้านลูกชิ้นทอดอยู่หน้าฟินคลับ
อืม อืม
เป็นลูกชิ้นง่ายๆอะไรเงี้ย
จะได้ทานกันเองได้ด้วยเลย
เพราะว่า หมูกระทะก็เป็นอีกโปรเจกต์หนึ่งที่อยู่ในระยะยาวที่ยังไม่ได้แบบว่าจะทำเร็วๆนี้เนาะแต่ว่าลูกชิ้นทอดอะเร็วๆนี้
อืม อืม อืม
อืมเดี๋ยวขอเวลาออกบูธที่เซ็นทรัลขอนแก่นก่อน ไลฟ์บ่อยๆนะคะขอบคุณนะคะ เพิ่งกลับมาสดใสก็เลยเพิ่งอยากจะมาไลฟ์แบบอยากจะคุยกับกับแฟนคลับเพราะช่วงนี้ไม่มีคนคุยด้วยไม่มีคนคุยไม่มีคนในใจไม่มีใคร
อืม
ไม่มีอะไรแล้ว
อืม
มีแต่งาน
อืมและงานและ
เออ
เอฟ ซี ทุกคนมา
ใช่ก็เลยว่าเอองั้นมาคุยกับแมทเราขยับอันนี้อันนี้ยำหมูยอก็อร่อยนะหมูยอเขาแบบเป็นหมูยอหมูยอพริกไทยดำอร่อย
อืม
อืม อืม
พี่กัดร้านจะอยู่ตรงไหนนะอยู่ตรงท็อปชั้นจีเซ็นทรัลขอนแก่นจ้า
แมทธิวไม่ได้เป็นแอดมินบอสโนแล้วหรอ
อาจารย์
ยังไม่ถึงเวลาเข้างานค่ะ
ยังไม่ถึงเวลาค่ะ
แมทธิวก็จะเข้างานประมาณกี่โมงห้าโมงเย็นปะ
ห้าโมงเย็นค่ะใช่
เจอกับแมทธิวได้ที่มานิด
ใช่
ร้านมานิดก็จะเป็นร้านแบบนั่ง นั่งชิลได้ไหมว่านั่งชิลได้ไหม
ใช่ ร้านอาหารอะไม่ก็นั่นก็เป็นนั่งชิลนั่นแหละ
มันก็คือร้านอาหารที่มี
ใช่
น้องเสิร์ฟที่หล่อมาก
ใช่แล้ว
ถ้าสมมติว่าคนเหงาๆอย่างโกเกียงก็สามารถไปร้านมานิดได้
ใช่
จิ้นกับพ่อแบงค์ซะอุ้ย พี่แบงค์หมาเขาเจ้าหรอ ก็จะไปอยู่นะคะก็จะไปหาแกอยู่ เห็นว่าแกเพิ่งหายป่วยเพิ่งออกจากโรงพยาบาลว่าจะเอา ของไปเยี่ยมแต่ก็ยังไม่ได้ไปเลยว่าจะไปอุดรพรุ่งนี้พรุ่งนี้มีเรียนมีเรียนที่ วาย อี ซี ไปแต่เช้า
อืม
ไปแต่เช้าเลย อยากให้โกกิไลฟ์บ่อยๆชอบดูจริงหรือเปล่าทุกคนสามารถคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะคะถามกันได้
คือมากินกันสองคนนะสั่งเวอร์มากเลยนะ
อืม
โอ้โห โอ้โห
ต้มแซ่บ
พี่
คนนี้เพื่อนเหรอคะเพื่อนสาว
โอ้โห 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 เออ หนูไลฟ์สดไปด้วยด้วยนะ
เห็นก็ เห็นโกกิที่ร้านอาหารเมแฟร์อุดรแต่ไม่กล้าทักอ๋อ โกกิไปเรียน วาย อี ซี เป็นของหอการค้าจังหวัดอุดรธานีนะคะตอนนั้นไปเรียนอยู่ที่โรงแรมเจริญโฮเทลนะคะ คนสวยทานอะไรทานยำแอบแอบ มอทอไม่ติดตามบอลนั้นหรอคะ
อ๋อ จริงๆอ่ะทุกคนจะเข้าใจว่าเป็นตำแหน่งเลขาที่จะต้องอยู่ด้วยกันตลอดเวลาแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะมันมันคือมันคือตำแหน่งเลขาฝ่ายฝ่ายคอนเทนต์
อืม
จริงๆไม่จำเป็นจะต้องอยู่ด้วยกันตลอดเวลาก็ได้แค่ว่า หนูมีหน้าที่ในการคิด หลายๆอย่างให้กับบอสโนตค่ะใช่
อืม
เราปกติเราแต่ปกติไม่ใช่จะเข้าเข้าไปดูแลคอนเทนต์ให้มานิดเป็นหลักค่ะช่วงนี้ค่ะ
อืม อืม
เวลาเข้างานก็อยู่ประมาณห้าโมงเย็นค่ะ ก็แล้ว
ก็อยากดูคนน่ารักเนาะ <laughs> ขอบคุณนะคะ
กำลังนัวอยู่อุ๊ย
โกกิเสียงเพราะขอบคุณค่ะ
อันนี้แอบ
ฉันรักเธอน้องนิเซนขอบคุณนะคะขนาดไม่ค่อยไลฟ์สดแต่เข้ามาชมแบบ พุ่งมากขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะเห็นไหมยังมีแต่คนรักเธอ
ขอบคุณนะคะทุกคน ต่อไปนี้ก็จะหา passion ให้ตัวเองทำ อะไรหลายๆอย่าง พยายามก้าวออกจาก safe zone เพราะโกกิเป็นคนที่
อืม
เป็นคนที่ไม่ค่อยทำคลิปไลฟ์สดเลยเพราะว่า ไม่รู้อ่ะมันมีกำแพงในใจแบบที่เราเคยมีเคยเคยเคยทำมาอะไรเงี้ย
อืม
แต่ก็เดี๋ยวจะพยายามมาไลฟ์สดบ่อยๆหวังว่าทุกคนจะรอกดไลค์แล้วก็รอกดแชร์ให้หน่อยนะคะ
อืม หลังๆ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 อยู่แบบโกกิจะเน้นแบบการทำเบื้องหลังการทำการ support บอสบิ๊กมากกว่า
อืม เน้นการทางเบื้องหลังแบบ support คนนั้นคนนี้อะไรเงี้ย
อืม
โกกิหาเวลาว่างปล่อยเสื้อผ้าด่วนๆจริงไหม เสื้อผ้านี่เต็มอาราเบ้เลยนะเต็มตู้เลย น่ารักค่ะขอบคุณนะคะ
อืม
วันนี้ไม่ได้แต่งแบบดูดิ
ก็ดีนะ
ตาแบบโล้นมาก
ก็ดีนะลองดูแบบ
ปล่อยเสื้อผ้าหรอ
ปล่อยเอออันนี้
มีคนอยากได้อยู่ใช่ไหม จริงๆอ่ะมีโปรเจกต์จะขายเสื้อผ้าจะเอาเสื้อผ้ามาจากต่างประเทศแต่ว่า
อืม
ตอนนี้โปรเจกต์ก็ถูกพักผ่อนไปเพราะว่า หัวใจแบบเพิ่งสุด
อืม
ก็เลยว่าเดี๋ยว ตอนนี้กำลังฟื้นตัวขึ้นแล้วก็เดี๋ยวจะอาจจะได้กลับไป เขาเรียกว่าอะไร วางแผนเรื่องโปรเจกต์งานใหม่อีกรอบนึงในส่วนของการ ทำเกี่ยวกับเสื้อผ้าเพราะว่าโกกิเป็นคนที่ชอบเสื้อผ้ามากๆเป็นคนที่ชอบซื้อเสื้อผ้าชอบแต่งตัวอะไรเงี้ย
อืม ซื้อบ่อยด้วย
ก็จะมีไลฟ์สไตล์มี character เป็นของตัวเองอยู่อยู่อยู่บ้างอะไรเงี้ย
ซื้อตลอดเวลาด้วย
อุดรเมืองใหญ่ขอนแก่นก็เมืองใหญ่น้องโกกิโชคดีมากอยู่ทั้งสองจังหวัดเลยขอบคุณนะคะจริงๆก็
ขอบคุณ
ปีหน้าก็น่าจะได้ย้ายมาเป็นคนขอนแก่นแบบเต็มตัว
เพราะว่า
แต่ว่าเพราะว่าก็บ้านพี่บีก็จะเสร็จแล้วไงจะได้อยู่บ้านเป็นหลักเป็นแหล่ง
อืม อืม
ที่ผ่านมาก็อยู่แบบแอบแอบอยู่แบบไปไปมามาอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
มันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ เออ
มีใครยังไม่ได้ไปทานเค้กที่ไอ้ฟินแลนด์คาเฟ่สาขาขอนแก่นไหมคะ
ฝากหน่อย ที่ไหน
อยู่ที่โรงพยาบาล เค อาร์ เอ็ม นะคะทางไปสนามบินเลยง่ายมาก สมมติว่าเรามาจากกรุงเทพอย่างเงี้ยลงเครื่องลงเครื่องมาถ้าลงเครื่องที่ขอนแก่นก็คือ
เค้กลอดช่อง
ทางออกจากสนามบินนะก็คือคาเฟ่เราเลย
อืม
มามีสวัสดีค่ะแม่แซมมี่สวัสดีค่ะ
แม่แซม
มามีกินข้าว
มาไกลมากมายไม่น่าเชื่อจริงขอบคุณนะคะ
จริง
ทุกคนดูเขินกล้องสด
ตอนนี้แม่แซมอยู่ไหน
หน้าก็ไม่ได้โอ้ ตอนเย็นทานข้าวกับพี่พี่แบงค์พี่แบงค์อยู่ไหนมาขอนแก่นหรือเปล่าไปทานข้าวกันได้นะ อร่อย อร่อยอ่ะชอบร้านยำร้านเนี้ย
อืม เฮ้ยนี่ก็มากินครั้งแรกนี่ก็ว่าอร่อย
อันนี้ครั้งแรกเหรอ
อืมไม่ค่อยได้มาไม่ไม่ค่อยได้กินของของนี้ชอบ
ชอบไหม ชอบไหม
ไม่ค่อยได้กินของชั้นชั้นนี้ด้วย
อุ้ยเขาบอกว่าอย่าร้องเพลงตอนกินข้าวมันจะได้สามีมีอายุเยอะกว่า
กินอีกร้องอีก แต่เขาว่าให้กินซ้อนจานจะได้ผัวหลายคนนะ
เดี๋ยวมันยังไม่มีจานให้สอน คนเดียวก็เหนื่อยแล้วแม้ตอนเนี้ยแต่ว่าตอนนี้ไม่มีสักคน
หรอ เอามีหลายคนเอาไว้เวียนกันเหรอเอา
อืม
สวัสดีค่ะน้องโกกี้สวัสดีค่ะสวัสดี
ขอบคุณค่ะ หน้าสวยๆมากจริงหรือเปล่าหน้ามาคนญี่ปุ่นไหม เขาบอกว่าห่วงเรื่องบอสดื่มทุกวัน จริงๆบอสก็ดื่มแบบ ดื่ม ดื่มสังคมอะมึงเข้าใจไหมจะอธิบายยังไงดีคะ
ใช่
เอฟ ซี คือ ด้วยความที่เราเป็นเจ้าของร้านเหล้าอะ คำว่าเจ้าของร้านเหล้าคือเวลาที่มีแขกมี เอฟ ซี มีแฟนคลับมามีลูกค้ามาอย่างเงี้ย
ค่ะ ใช่
เราก็จำเป็นต้องจอยกับลูกค้าอันนี้หนูก็ปฏิเสธอ่าเขาว่าอะไรนะ
อืม อืม
ไม่รู้จะไม่ได้ไม่ได้แก้ตัวหรือมาปฏิเสธช่วยช่วยบอสแต่ว่า
อืม
ทุกคนลองนึกตามนะคะว่าเวลาไปไปไปฟินคลับอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
แน่นอนแหละ มันก็ต้องมี เอฟ ซี มีแฟนคลับมีมีลูกค้ามีอะไรมา
อืม
เราก็ต้องอยากให้เขาจอยอยากให้เขามีความสุข happy
เขาเรียกว่าเป็นการเหมือน welcome drink ต้อนรับ
เหมือนเป็นเออ welcome drink แบบ
ใช่ต้อนรับลูกค้า
ตามแบบมารยาทอะไรอย่างเงี้ยแต่เราไม่ได้ดื่มจนขนาดที่ว่าแบบเสียสติหรือว่าไร้สติหรือว่าดื่มจนแบบว่าทำงานต่อพรุ่งนี้ไม่ได้
อืม อืม ใช่
ในส่วนของ ตัวหนูเองกับตัวพี่วิกเองเราดื่มเราเที่ยวแต่เราก็ยังทำงานเรารู้ว่าพรุ่งนี้เราต้องตื่นไปทำอะไร เรารู้ว่าพรุ่งนี้เราต้องตื่นไปประชุมตื่นเข้าร้านตื่นอะไรอย่างเงี้ยแต่เรายังดื่มได้
อืม
มันก็จะต่างกับ คนที่ไม่เทียบไม่เปรียบเทียบดีกว่าหมายถึงว่า
อืม
คนอาจจะมองเข้ามาว่าไม่อยากให้ดื่มหนักอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ดื่มหนักไม่ได้ดื่มหนัก
ก็ ก็ในอนาคตก็เป็นไปได้ก็จะพยายามเลี่ยงโกกิเองก็ไม่ค่อยดื่มแล้วเมื่อเมื่อวานนี้ก็ไม่ดื่ม
ใช่ อืม
อืมวันวันนี้คิดว่า น่าจะไม่ดื่มเหมือนกันเพราะว่าพรุ่งนี้ก็ไปเรียนแต่เช้าพรุ่งนี้พรุ่งนี้ต้องตื่นเจ็ดโมงอ่ะตื่นหกโมงเช้าด้วยซ้ำต้องออกจากบ้านเจ็ดโมง
ใช่ อืม
ก็ไม่ดื่ม เพราะเรารู้ว่าพรุ่งนี้เรามีเรียน
รู้สึกว่าขอนแก่นรถติดเร็วมากด้วยนะอยู่ พรุ่งนี้วันอะไรเนี่ย
ไม่เป็นไร นี่วันเสาร์
อืม อืมได้อยู่ แต่ถ้าเกิดว่าขอนแก่นนะวันธรรมดารถติดรถจะติดเร็วมากเจ็ดโมงครึ่งก็คือแบบเริ่มแน่นละ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ขออนุญาต enjoy eating สักครู่นะคะใครยังไม่ทานข้าวบ้างเอ่ย
Enjoy eat
ทุกคนทานข้าวกันหรือยังคะ
ชอบทัศนคติน้องมากขอบคุณนะคะจริงๆโกกิก็
บ่ายสอง
ก็เป็นเด็กคนนึงแหละที่แบบอาจจะไม่โตในหลายๆเรื่องจริงๆหนู
อืม
ทุกคน ติดตามโกกิตั้งแต่มัธยมตอนมีแฟน นี่แหละทุกคนหนูยังไม่กล้าออกจากกำแพงคือหนูเคยทำคลิป เยอะมากๆตอนนั้นทำคลิปแทบจะทุกวันอะ
อืม
คือตอนที่อยู่มัธยมตอนนั้นหลายๆคนจะติดตามเนาะทำกับ
อืม
กับแฟนตอนนั้นเออมีแฟนก็ทำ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 ทีเนี้ยพอพอเลิกกันกับแฟนปุ๊บเราก็ไม่ทำคลิปต่อเลยเราก็ไม่เอาอะไรเลยเพราะ
อืม อืม
เรากลัว ตอนนั้นโดนคอมเมนต์ด่าแบบ เยอะมาก
อืม
แบบพี่ชายแบบลงคลิปเปิดตัวแฟนให้เราอะ
อืม
คนดูเป็นล้านคนด่าเป็นล้านคนด่าก็เป็นล้านเหมือนกัน
อืม
ทีเนี้ยแบบทีเนี้ย เออ ผ่านไปได้สามเดือนเลิกกัน แมทคบกันมาสามปีนะคะแต่ว่าพี่กูลงคลิปปุ๊บผ่านมาสามเดือนเลิกกันเลย
อืม
อายมากตอนนั้นอายมากอายแบบอายมากแบบ ทำไมวะอะไรเงี้ยทำไมเราเราแบบ
อืม
เออเราเราถึงแบบชะงักอะไรเงี้ยเราก็เลยไม่ทำคลิปเลย
อืม อืมก็เลยเป็นปมเล็กๆเหรอ
คนชอบถามหาแฟนลงคลิปอะแฟนไปไหนอะไรเงี้ยก็เลยไม่ลงไปเลยอะไร
อืม อืม เดี๋ยวหลังมาก็น่าจะกลับเริ่มกลับมาทำอะไรบ้าง
แต่หลังมาก็เริ่มทำบ้างจะเห็นว่าทำบางอีเวนท์
อืม อืม
ที่มันเป็นแบบ
งานสำคัญสำคัญ
เป็นอีเวนต์จริงๆเออก็จะทำ
งานสำคัญสำคัญ
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าไม่ได้นะ ทุกครั้งที่โกกิทำคลิปอะคนดูเยอะมากเลยนะกีรู้ไหม
คนชอบอืมคนชอบทำคอนเทนต์ แต่ว่าเนี่ย ก็คิดอยู่ว่าทำไมไม่ไปทำคอนเทนต์วะ เนี่ยเราไปเขาใหญ่เราทำคอนเทนต์ น้องน้ำตาลก็ไม่ค่อยอยากให้ดื่มมากค่ะห่วงสุขภาพ
อืม
ได้ค่ะก็ทุกอย่างให้อยู่ใน limit เนาะให้อยู่ในความพอดีพองามเหมาะสม แต่เรื่องดงเรื่องดื่มเนี่ยบางทีมันก็ห้ามกันยากทุกคนเพราะว่าเราต่างก็โตกันแล้ว เราไม่สามารถไปบอกใครได้ว่าเธออย่าดื่มนะ
ใช่
อะไรเงี้ยเพราะมันก็มีบางครั้งที่โกกิเองก็แอบดื้อดื่มเหมือนกันจน จนเขาเรียกอะไรจนเมาอ่ะ มัน แล้วแต่อารมณ์เนาะบางทีก็เพื่อนเยอะบางทีก็แบบ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
ไอที่ไม่ได้ไปกับบอสโนแล้วเหรอคะอ๋อไปค่ะ
น้องโกกีปากสวยดูไม่เบื่อขอบคุณค่ะ
วันนี้พา วันนี้มาวันนี้วันนี้อยู่กับบอสโนเหมือนเดิมค่ะแต่วันนี้วันนี้พาเพื่อนสนิท
น้องโกกีสวยพี่กุ้งจากโคราชสวัสดีค่ะพี่กุ้ง
พาเพื่อนสนิทมาทานข้าว พาเพื่อนสาวมาทานข้าวนะคะ
เฮ้ยเนี่ย เดี๋ยวจะไปโคราชนะจะไปเขาใหญ่
อืม พักผ่อนบ้างอะไรบ้างชมมงชมนกชมไม้บ้างอะไรบ้างเหรอ
เขาใหญ่อะไรดีอะไรเลิศ
ร้านอาหารขอขอทุกคนค่ะใครอยู่โคใครอยู่นครราชร้านอาหารที่ที่
เออร้านอาหาร เขาใหญ่อะอะไรเลิศแบบ
อะไรเลิศขอชื่อร้านหนึ่งชื่อได้ไหมคะ
คาเฟ่ร้านอาหารอะไรเงี้ยแต่ว่าโรงแรมโรงแรมจองไปแล้ว
คาเฟ่ร้านอาหาร อืม
น้องผู้ชายใช่เลขาบอลด้วยไหมคะ
ใช่ค่ะ
แมทย้ำคำว่าผู้ชาย
อย่าได้ไหม
เลขาบอสโนแล้วก็เลขาบอสบิ๊กนะคะ
วันนี้เลยค่ะบอสโน้ตกันเลยค่ะบอสบินมาทานข้าวด้วยกัน
อืม
ไหนดูซิทุกคนใครอยู่นครราชสีมาอยากให้แนะนำแบบสถานที่ท่องเที่ยวหน่อย
ชอบอืม ชอบปากน้องโกกีทำที่ไหนคะแนะนำหน่อยค่ะ
ชุมชนเล่นกัน
อยากเห็นโกกีลงคลิปและสวยบ่อยๆขอบคุณนะคะเดี๋ยวจะพยายาม มาไลฟ์บ่อยๆ น้องโกกีหาย hurt แล้วใช่ไหมคะกำลังใจให้นะคะคนสวยเจ็บไม่นานขอบคุณนะคะ จริงๆ จริงๆอยู่คนเดียวมันก็ดีมันก็ได้คิดอะไรเยอะขึ้นมันก็ได้ทบได้ทบ
เขาเรียกว่าอยู่อยู่กับตัวเอง
ได้ทบทวนตัวเองหลายๆอย่าง บางทีอ่ะการที่เราแบบว่าจบความสัมพันธ์กับใครสักคนไปอ่ะมันไม่ใช่แค่ว่าเราอย่างเดียวนะที่เป็นฝ่ายเสียใจบางทีมันอาจจะ ฝ่าย ตรงข้ามหรือคู่ของเราเขาอาจจะเสียใจเหมือนกันก็ได้ แต่ว่าเหตุผลแต่ละคนมันคงไม่เหมือนกัน
อืม
มันอาจจะไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเราเองก็ เรียกว่าอะไร เราเองก็มีเหตุผลของเรา
อืม
เขาเองก็มีเหตุผลของเขา
อืม
ต่างคนต่าง น่าจะเต็มที่กันแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่ามันมันมันได้แค่นั้นก็ไม่เป็นไร
อืม
เราเองก็ยังยืนหยัดในความเป็นเรา สักคิดซะว่าสักวันหนึ่งมันก็คงจะมีใครสักคนที่เดินเข้ามาแล้วแบบ
อืม
แล้ว แล้วเขา รักที่เราเป็นเราหมายถึงหมายถึงว่ารับได้แล้วก็ชอบที่เราเป็นเราโดยที่เราไม่ต้องปรับเปลี่ยนอะไรเลยอะไรเงี้ยเพราะหนูมองว่า
อืม
มันมันก็จริงอยู่คนเราแบบเข้าหากันมันต้องปรับเปลี่ยนกันแล้วกันเนาะแต่บางทีปรับเยอะไปมันก็เหนื่อย มันสูญเสียความเป็นตัวตนไปเยอะอะไรเงี้ยมันก็เหนื่อย
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วเราก็เป็นตัวของตัวเราเองนี่แหละ ถ้าไม่เจอใคร อย่างไรเราก็มีความสุขได้ด้วยตัวเองก็พออะไรอย่างเงี้ย ทำงานหาเงิน เพราะว่ามีภาระเยอะต้องเลี้ยงน้อง ต้องต้องส่งน้องเรียนต้อง คือหลายอย่างต้องทำธุรกิจก็ต้องไปต่ออะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่างั้นเราก็กลับมาโฟกัสงานของเรา สักวันหนึ่งมันก็คงจะมีใครสักคนที่แบบ ที่มีมุมมองหลายๆอย่างในโลกใบนี้คล้ายๆเราอ่ะคงจะมาเจอกันเองอะไรเงี้ยอืมประมาณนั้นประมาณนั้นเพราะว่าเราเราเราไม่สามารถที่จะไปปรับเปลี่ยนใครได้แล้วก็หลายๆคนเขาก็คงจะปรับเปลี่ยนเราไม่ได้เหมือนกันอะไรเงี้ย
อืม อืม
จะไม่บอกว่า อกหักดีกว่ารักไม่เป็นแล้วน้องโกกิจะมีแฟนดีกว่าเดิม จริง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 ทุกครั้งที่หนูมีมีความรักหรือว่ามีใครเข้ามาในชีวิตอ่ะทุกทุกคนเขาเป็นคนดีหมดเลยนะอันนี้พูดพูดตามความเป็นจริงก่อนที่ที่เสียใจที่ร้องที่ที่เสียใจร้องห่มร้องไห้หรือว่าโพสลงเฟซอ่ะคือ มันไม่ใช่ว่าแบบ
อืม
เราแบบ เราเขาเรียกอะไรเราโดนกระทำหรืออะไรเงี้ยมันไม่ใช่มัน มันเป็นการ ปรับจูนเข้าหากันที่ ที่มันปรับมากๆแล้วมัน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 ไม่ไหวอะไหมเข้าใจปะ
มันไม่ลงหรอกสักที
ใช่มันไม่ใช่ว่าเขาทำไม่ดีหรือว่าเขาทำแย่อะไรกับกับเราอะไรเงี้ยมันเป็นแค่แบบมีมุมมอง ต่อชีวิตอะที่ไม่ค่อยตรงกัน
อืม
อ่าประมาณนั้นแต่ส่วนตัวหนูเองก็ยังมีความหวังดี หวังดีกับทุกคนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตไม่ว่าจะเป็นเพื่อน
ยังมียังยังเหลือยังมีความรู้สึกดีๆให้กัน
หรือว่าไม่ว่าจะเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรเป็นลูกน้อง
อืม
หรือแม้กระทั่งลูกน้องที่ทำงานที่เขาออกไปอย่างเงี้ยเชื่อป่ะ
อืม
ทุกคนที่ออกไปจากที่ทำงานอะ เราก็ยังรักและหวังดีกับทุกคน
ก็หวังให้ทุกคนไปได้ดี
ยังหวังให้ทุกคนเติบโตบอกลูกน้องในในร้านเสมอไม่ว่าจะเป็นฟรีแลนซ์คาเฟ่ทั้งสองสาขาหรือว่าไม่ว่าจะเป็นฟินคลับอะไรเงี้ยว่าถ้าใครก็ตามก้าวขาออกจากเราออกจากชีวิตเราไปหรือออกจากที่ทำงานเราไปออกจากร้านเราไปธุรกิจเราไปถ้าเขาไปเจอสิ่งที่ดีกว่าหรือว่าเขาไปเจอเส้นทางชีวิตใหม่ที่มันดีกว่า
อืม อืม
เราอะโคตรยินดีแล้วก็ support แล้วก็อยากให้ไป เราจะไม่ไม่ได้บอกเขาว่าเราคือ choice ที่ดีที่สุดในชีวิตเขาเพราะว่าคนเราไม่รู้หรอกว่าวันพรุ่งนี้เราจะเจอกับอะไรถูกไหมเออ
อืม ดีของแต่ละคนไม่เท่ากันด้วย
ใช่เหมือนอย่างเช่นบาริต้าของโกกิอย่างเงี้ยสาขาอุดรอย่างเงี้ยเป็นคนที่โกกิแบบรักมากแบบคือปลุกปั้นมาด้วยกันเปิดร้านมาด้วยกันอะ
อืม อืม
คิดสูตรพัฒนาสูตร วางเมนูวาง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 ร้านออกมาด้วยกันวันวันหนึ่งเขาขอออกอะคือโกกิอะเหมือนคนอกหักเลยนะ
อืม
อ่ะเหมือนคนอกหักเลยแต่ทีเนี้ยด้วยความที่ชีวิตมันต้องไปต่อ
อืม อืม
มันไม่มีใครอยู่กับเราไปตลอดชีวิตทุกคนที่เขามาทำงานกับเราเขาก็มีชีวิตเป็นของเขา
อืม อืม
วันนี้เขาทำงานกับเราวันข้างหน้าเขาก็ต้องเติบโตไปเป็นเจ้าของธุรกิจเองบ้างไปมีชีวิตของตัวเองบ้างอะไรเงี้ย
อืม
แค่ผ่านมาเจอกันส่งเสริมค้ำค้ำจูนกันในช่วงที่มีกันและกันอยู่ก็พออะไรเงี้ยอ่าประมาณนั้น ก็ ถามเขาว่าเออไปไปที่อื่นอ่ะเป็นยังไงโอเคเป็นร้านที่โอเค
อืม
ในตำแหน่งที่ดีขึ้นสูงขึ้นในร้านที่ดีขึ้นอะไรเงี้ยเราก็เลยอ่ะงั้นก็ยินดีให้ไปแต่ถ้าวันไหน
อืม อืม
อยากกลับมามาได้เพราะว่าเรา
อืม
เราเขาเรียกว่า